ค่ะลูกค้าวันนี้ก็มีส่งอีกนะจ๊ะ คันนี้ส่งไปภาคอีสานอีกแล้วค่ะ นี่จ้าลูกค้าสั่งมาร้อยห้าสิบสามคันจ้า ช่วงนี้สั่งส่งกันรัวๆเลยจ้ะ อันนี้เป็นรุ่นร้อยห้าสิบซีซีนะคะ นี่ค่ะ ส่งไปภาคอีสานขายดีมากเลยค่ะ ภาคอีสานสีแดงและสีน้ำเงิน คนอีสานสงสัยชอบสีแดงมาก อันนี้เป็นรุ่นร้อยห้าสิบหม้อน้ำค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะคะ ไม่มีคลัตช์ค่ะ ผู้หญิงก็ขับได้ค่ะ ขับง่ายจ้ะ ตัวนี้ขับง่ายขับสบายเลยค่ะ ขอบพระคุณลูกค้านะคะที่เลือกใช้บริการสามล้อดาก้อนของเราจ้า คันเรามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ เก็บเงินปลายทางค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง ห้า แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ได้เลยค่ะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เรายินดีตอบทุกข้อความทุกคำ